ดุดันอย่างลงตัว โดดเด่นแบบมีสไตล์ พบกันที่ช่องฟอร์ดณพัฒน์ Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับมาพบกับผมฟอร์ดณพัฒน์ Channel นะครับ วันนี้พามาชมรถรุ่น Everest Sport นะครับที่ แต่งชุดหน้า Victor นะครับ ราคาตัวรถนะครับอยู่ที่ 1,656,000 บาทนะครับ เป็นราคาที่บวกแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังไม่รวมชุดแต่งนะครับ ราคานี้นะครับ ในส่วนของแคมเปญและโปรโมชั่นนะครับของตัว Everest Sport นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือนนะครับ หรือว่าลูกค้านะครับจะเลือกเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งก็ได้นะครับ เราตกแต่งให้ เต็มคันแบบนี้เลยนะครับ เลือกแบบใดแบบหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับของตัว Everest Sport คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ คันนี้ก็เป็นสีดำนะครับ เตรียมส่งมอบนะครับ มีการตกแต่งนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถเลยนะครับ ว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับ ด้านหน้าตัวรถนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับ เป็นสไตล์แบบ Raptor นะครับ แล้วก็มีไฟนะครับ mini light 3จุดด้วยนะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้ตัวกระจังด้านหน้านะครับ กระจังเป็นแบบรังผึ้งทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ ในส่วนของตัวเอเวอเรสต์นะครับที่บวกแพ็กเกจนะครับ จะได้ในส่วนของตัวกล้องหน้ารถมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้อง 360 องศารอบคันเลยนะครับ บนฝากระโปรงนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว อักษรอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์ด้วยนะครับเป็นรุ่นสปอร์ต ติดตั้งจากโรงงานมาเลยนะครับ ไฟหน้าของตัว Everest Sport นะครับ เป็นแบบ Multi Reflector LED นะครับ เป็นไฟ Daytime วิ่งเวลากลางวันนะครับ ในรูปแบบสีแข็ม คันนี้ก็ติดตั้งในส่วนของตัวครอบไฟหน้ามาด้วยนะครับ ชุดด้านหน้าเป็นชุดของ Victor นะครับ ที่ครอบเข้ากับตัวชุดกันชนเดิมนะครับ เพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถนะครับ เพิ่มความสปอร์ตด้วยนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าของตัวรถของตัว Everest Sport นะครับ มีมาทั้งหมด 4 จุดนะครับ มีทั้งหมด 4 จุด แล้วก็ มีไฟตัดหมอกนะครับ เป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว กล่องเรดาร์ตรวจจับนะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ ของตัวรถนะครับ ชุดกันชนด้านหน้านะครับ ของตัว Victor นะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างติดตั้งคิ้วล้อนะครับ ติดตั้งนะครับคิ้วล้อด้านข้างนะครับ เป็นแบบ4 นิ้วนะครับทำสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับเป็นสีดำนะครับ ในส่วนของแม็กและยางครับแม็กเดิมนะครับของตัว Everest นะครับเป็นแม็ก20คันนี้ติดตั้งเป็นแม็ก20เช่นเดียวกันนะครับเป็นแม็กแตกนะครับของแวมไพร์ ยางเป็นของโตโยนะครับ เป็นยาง RT นะครับสเปคยางก็อยู่ที่ 275/55 R20 นะครับ ในส่วนของตัว Everest Sport นะครับดิสเบรกเป็น4ล้อด้วยนะครับคันนี้นะครับเป็นสเปค จัดทรงมาเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้ยกไม่ได้โหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ แก้มด้านข้างนะครับสัญลักษณ์คำว่าเทอร์โบนะครับคันนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ กระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวปรับและพับแบบไฟฟ้านะครับมีในส่วนของตัว blind spot นะครับเตือนจุดอับด้านข้างตัวรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องนะครับตรงปลายกระจกนะครับ ไว้ ดูนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับ สัญลักษณ์คำว่าสปอร์ตนะครับ คันนี้ติดตั้งเบ้ารองมือจับมาด้วยนะครับมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ Everest Sport นะครับตรงตัวราวหลังคานะครับจะเป็นแบบแนบนะครับ เข้ากับตัวรถเลยนะครับเป็นแบบแนบเข้ากับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็ติดกันศาสตร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับกันศาสตร์เราติดตั้งเป็นของศูนย์เลยนะครับ ฟิล์มติดตั้งเรียบร้อยนะครับลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะครับ บันไดนะครับเป็นบันไดเดิมนะครับที่ติดตั้งจากโรงงานนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ มาดูด้านท้ายตัวรถนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ Signature LED นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับในรถรุ่น Everest เลยนะครับ ติดตั้งในส่วนของตัวครอบไฟท้ายมาด้วยนะครับ เพิ่มความสปอร์ตนะครับ ด้านท้ายนะครับก็จะมีในส่วนของตัวกล้องถอยหลังมานะครับ โลโก้นะครับคำว่า Everest นะครับ โลโก้ไม่มีไฟนะครับ เดิมๆจะไม่มีไฟนะครับ กันชนท้ายนะครับของ Victor นะครับ เซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับมี4จุดเหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับ กันชนด้านท้ายนะครับ ก็ติดตั้ง แนวแบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับท่อหลอกนะครับสองฝั่งนะครับ รอบคันของตัวรถนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับภายในก็จะเป็นภายในเดิมๆนะครับ ลูกค้านะครับที่ติดตามในส่วนของตัว Everest Sport นะครับก็จะทราบอยู่แล้วภายในจะเป็นภายในดำนะครับ หน้าจอคันนี้ก็อัปเกรดเป็น12นิ้วนะครับ หน้าจอเรือนไมล์เป็นหน้าจอ8นิ้วนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับในรถรุ่น Everest Sport นะครับ ที่มีการตกแต่งนะครับจัดทรงหล่อๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 062-536-9554 นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้โดยตรงนะครับในส่วนแคมเปญและโปรโมชั่นนะครับเน้นย้ำอีกทีนะครับ ก็ลูกค้าสามารถนะครับเลือกในส่วนของตัวดอกเบี้ย 0% ได้นะครับ หรือว่านะครับลูกค้าจะเลือกชุดแต่งเต็มคันนะครับก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอสำหรับวันนี้นะครับผมฟอร์ดณพัฒน์ Channel นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากช่อง YouTube ผมไว้ด้วยละกันนะครับ อยากคลิปหน้าพามาชมรถรุ่นไหนของตัว Ford อีกนะครับฝากติดตามผมด้วยละกันคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ1คันส่งมอบไป1คันนะครับในรุ่น Everest Sport นะครับบวกแพ็กนะครับที่แต่งชุดหน้า Victor นะครับ ล้อแม็ก20นะครับของ Vampire ครับ ส่งมอบไป1คันนะครับผมในรุ่น Everest Sport นะครับ แต่งหล่อๆจัดทรงสไตล์อเมริกันเลยนะครับผม คันนี้ไม่ได้โหลดไม่ได้ยกนะครับ สเปคเดิมๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ แต่งรถสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับ สามารถนะครับสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ 062-536-9554 นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้โดยตรงนะครับหรือติดต่อช่องทาง YouTube นะครับ Ford ณพัฒน์ Channel นะครับ ส่งมอบไป1คันนะครับผม ให้กับลูกค้านะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับผมฟอร์ดณพัฒน์ยินดีให้บริการครับ
I am Team Ranger.
That's how we do it.